สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เราจะมาแนะนำเรื่องการเปลี่ยนไส้หมึกปากกาของปากกายี่ห้อ Artifact นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นสวยมากเลยนะครับ ก็คือเป็นรุ่นชื่อว่า Metalika Brush Chrome นะครับ ปากกา ลูกลื่นนะครับเป็น ballpen นะครับ โอเค ผมให้ดูหมึกก่อนนะกันว่าหน้าตาหมึกของปากการุ่นนี้จะเป็นแบบไรนะครับอ่ะ หน้าตาหมึกจะเป็นรุ่นแบบนี้นะครับ ก็คือเป็นของเยอรมนีนะครับ เป็นของ Refill ของ Artifact เนี่ยนะครับอ่ะแต่คราวเนี้ยที่สำคัญคือไซส์สองยี่ห้อนี้มันเท่ากันพอดี สามารถแทนกันได้บางคนถามว่าสามารถเป็นหมึกเจลได้ไหมผมก็บอกว่าสามารถใส่ของปากกา Parker Made in France ได้ แล้วก็สามารถใช้ลูกลื่นของ Made in ของ Parker ก็ใช้ได้นะครับ เป็นของ France เพราะว่าไซส์ขนาดเท่ากันพอดีนะครับอ่ะตัวนี้เป็นปากกาลูกลื่นตัวนี้เป็นลูกลื่นครับก็คือ Made in France เลยนะครับ นะครับชัดเจนครับตัวนี้ Made Made in Made in France นะครับนะครับอ่ะหรือจะใช้ตัวเจลตัวนี้ก็ได้นะครับนี่ตัวนี้เป็นเจลนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีก่อนดูกันว่า ตัวนี้เป็นรุ่น Metalika นะครับ Brush เดี๋ยวผมขออนุญาตขยับนิดนึงนะครับ เป็นรุ่น Metalika นะครับ Brush Chrome นะครับ สังเกตครับความสวยงามผมจะให้ดูความสวยงามของด้ามนี้นะครับ ดูที่ด้ามจับเขาก่อนอ่ะ นี่เห็นไหมครับ ตัวนี้จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นลายเป็นลวดลายนะครับ ลวดลายสวยมากเลยเหมือนกับแปรงพู่กันนะครับ เป็น brush นะครับแล้วก็โคม นี่คือลักษณะด้ามด้ามหน้าตาเป็นนะครับของ Artifact นี่ครับหัวหน้าตาหัวเป็นแบบนี้ เออ ลองดูซูมได้ไหม นี่หน้าตาเป็นนี่ครับสวยงามมากและสามารถทำเลเซอร์ชื่ออะไรก็ได้นะครับอ่าเราดูด้านท้ายเป็นไงอ่ะ ผมมาวัดน้ำหนักก่อนดีกว่า แล้วเราค่อยมาเปลี่ยนไส้กัน มาดูว่าข้อดีของน้ำหนักนี้อันหนึ่งที่ผมจะว่าคือน้ำหนักดีนะ ผมจะบอกเดี๋ยวผมซูมนิดนึงนะขออนุญาตซูมกลับนิดนึง ตัวนี้หน่วยเป็นกรัมนะครับ น้ำหนัก ยี่สิบหก ครับ ถือว่าเป็นปากกาที่เบามากเลยนะ ไม่เกิน สามสิบ นี่ไงก็เบาครับ อ่า นี่ครับ ยี่สิบหกจุดสี่ กรัมนะครับ ถือว่าปากกา น้ำหนักดีครับ ไม่ ไม่หนักไม่เบาไปครับ กลางกลางกลางครับ แล้วจับถนัดปากกาจับมือเนี่ยครับ วิธีการจับมือก็จับ เดี๋ยวผมจะวัดไซส์ตรงนี้นะว่าไซส์ตรงนี้เท่าไหร่นะครับ ประมาณตรงนี้นะ อ่ะ นี่คือตัวมัดหน่วยเป็นมิลนะครับ เดี๋ยวผมขยับตัวนี้ให้นะครับ อยู่ที่ แปดจุดเจ็ด มิลครับประมาณนี้ที่เราจับกันนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ ประมาณนี้ แปดจุดเจ็ด แปดจุดแปด เนี่ยครับ ประมาณนี้นะครับ ไม่ถึง เก้า มิล ส่วนที่ด้ามจริงๆ ตัวเท่าไหร่ อยู่ที่ เก้าจุดเก้า นะครับ ถ้าด้ามบน เก้าจุดเก้า แล้วมาดูที่ไซส์หน่วย หน่วยเป็นมิล วันนี้เอ่อวัดได้อยู่ที่ เดี๋ยวไปดูนะ ผมจับหัวจับท้ายก่อน หนึ่งร้อย สามสิบเก้า มิลนะครับ ก็เท่ากับ สิบสามจุดเก้า เซนครับ ก็สามารถใส่กระเป๋าเสื้อได้ครับ ไม่เกิน หนึ่งร้อยสี่สิบ สบายๆครับ แล้วสวยแถมแล้วกล่องนี้ก็สวยครับ เป็นกล่องกำมะหยี่มานี่นะครับ แล้วก็สามารถห่อกระดาษได้ด้วย ห่อสวยโบได้ด้วยนะครับ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ปากกานี่ยี่ห้อนี้นะครับ สามารถใช้หมึก Parker ได้ทวนอีกครั้งครับ สามารถใช้หมึก Parker ได้นะครับ ก็คือเดิมทีเนี่ยหมึกหน้าตาเป็นวิเป็นของ Artifact นะครับอ่าแต่ว่าสามารถใช้ของ Parker ได้เพราะว่าหมึก Parker นี่จะหาง่ายกว่านะครับ ก็ Parker เป็นของฟรานซ์ครับหัวมาตรฐานทั่วไปก็คือไซส์ M นะครับสีน้ำเงินที่คนไทยใช้กันส่วนมากก็คือสีน้ำเงินนะครับเส้นอักษรเส้นเอกสารราชการก็คือใช้สีน้ำเงินนะครับหัว M นี่กำลังดีครับเพราะว่าเป็นหัวมาตรฐานหัว F แต่หัว F บางท่านก็ชอบหัวเล็กนะหัวเล็กๆก็เป็นหัว F ครับแต่ส่วนใหญ่จะขาย M มากกว่าอ่านี่นะแล้วก็ Made in France แท้ๆเลยนะครับทั้งสองอันนี้เหมือนกันนะครับ Made in France นะครับก็ผมจะให้ดูแล้วกันนะเพราะว่าสามารถเปลี่ยนปากกาไส้หมึกได้จริงๆนะครับไม่ใช่นะครับก็หมึกมันเท่ากันก็เปลี่ยนได้วิธีการเปลี่ยนเอาผมลืมไปโอ้ยบกยาว วิธีการเปลี่ยนตัวนี้นะครับอ่ะหมุนหมุนหมุนคุยเพลินลืมเปลี่ยนหมุนตัวนี้ครับข้างในเนี่ยที่ผมบอกว่าเป็น Made in Germany เห็นไหมครับนี่ Made in Germany ชัดเจนนะครับ แล้วเวลาใส่นะครับ ถ้าแบบนี้อย่าไปฝืนยัดนะครับ เพราะมันติดสปริงเห็นไหมครับ ต้องใส่ให้ลงสปริงให้หัวมันโผล่ขึ้นมานี่ ด้ามมันเท่ากันนะครับ ผมก็เสียบเท่ากันนะอ่ะนี่ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เอ้ยปากกามันเป็นยังไงบ้างอ่าวันนี้เราทดสอบลองไปเยอะแล้วนะครับ วันนี้ลองตั้งแต่ของ Parker Pentel เอ็ม จี นะครับนี่ ตัวนี้คือหมึกเจลของ Parker Parker ตัวนี้หมึก ballpen คือลูกลื่นตัวนี้ของ Pentel เป็นเจลนะครับที่ Parker นี่ เอ็ม จี ก็มีนะครับ วันนี้ลองวันนี้ยังไม่ลองคอร์สเออยังไม่ลองคอร์สเดี๋ยวค่อยมาลองทีหลังเลยกันนะ นี่ Parker นะครับ ตัวนี้เป็น B P แล้วก็ M นะครับ เออเนี่ยครับหมึกหน้าตาจะเป็นนี่นะครับอ่ะแต่ละยี่ห้อแต่ละรุ่นเหมือนกันนะ บางท่านชอบเจลเพราะเจลสีจะสดสวยครับ บางคนชอบสีสดนะครับ เจลนี่หมึกสดจริงๆนะผมว่านะสวย คือน้องๆเป็นของ อาร์ บี เดี๋ยวผมลองเขียน อาร์ บี ให้ดูแล้วกันนะครับ ขออนุญาตแบบนี้เลยอ่ะหมึก อาร์ บี ตัวนี้เป็นสีดำนะหมึก อาร์ บี จะเป็นไหมครับไหม Parker อาร์ บี นี่ M นี่หัวจะเป็นแบบนี้ครับ มันจะไม่เหมือนกับหมึกเจลนะครับ ลองดูดีๆอ่ะหมึกเจลมันจะมีความสดของสีครับ บางท่านชอบบางท่านก็แล้วแต่ความชอบของแต่บุคคลไม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมก็หน้าที่ผมคือเสนออ่านี่คือตัวนี้นะครับลักษณะปากกาอ่ะมาพร้อมกล่องเรียบร้อยนะครับ นี่ใส่ให้เรียบร้อยผมปิดหัวนิดหนึ่งกล่องไปร้อยแน่นะนะใครมีข้อคำถามเกี่ยวกับปากกา Artifact Parker Sheaffer มองบังนะครับ แล้วก็น้องรามี่กับ Pentel ด้วย แล้วก็ดินสอกดพวกเอ่อรอสทิงรอสทิงนะครับ ก็สามารถโพสต์มาได้ใต้ทูนะครับ ที่ผมจะตอบคำถามให้นะครับ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กด subscribe กดกระดิ่งเตือนข่าวสารดีๆ ใหม่ๆ จะถึงส่งตรงถึงมือถือคุณเลยนะครับ ขอบพระคุณอย่างสูงครับ สวัสดีครับ